บารมีมากล้น แม่ชีแก้ว ศิษย์เอกหลวงปู่มั่น แม้แต่วิญญาณสัตว์ยังมาขอพึ่ง หวังได้เกิดเป็นคนในชาติหน้า การที่คุณยายชีแก้วเสียงล้ำ มีความรู้ความสามารถพิเศษพิสดาร จากการภาวนานั้น ได้เห็นความเป็นไปของสัตว์โลกอย่างกว้างขวางลึกซึ้ง ซึ่งวันหนึ่ง ได้นิมิตถึงสัตว์ที่ถูกฆ่าตาย เขามีความกระวนกระวาย เครียดแค้นจนหาทางไปไม่ได้ หวังพึ่งบารมีของคุณย่าชีแก้ว ช่วยบรรเทาทุกข์ เผื่อว่าจะได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อบำเพ็ญบารมีกับเขาบ้าง เขาเล่าในนิมิตว่า ผู้ที่ฆ่าเขานั้น เป็นคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยม ขาดเมตตากรุณาสงสาร ไม่เห็นอกเห็นใจใครๆ เขาใช้ให้ทำงานหนักด้วยการลากคันไถ ลากเกวียน ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ไม่เคยแสดงความเห็นอกเห็นใจ เอื้อเฟื้อที่ได้ทำงานให้ ด้วยความยากลำบากตลอดทั้งวัน ก็ได้แต่เฆี่ยนตี ทารุณอยู่เป็นประจำ แล้วก็ผูกสัตว์ผู้น่าสงสารนั้นไว้กับต้นไม้ และฆ่าชำแหละเนื้อหนัง ก่อนจะตายนั้น ต้องได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ไม่อาจอธิบายความทุกข์ขณะนั้นได้ จิตใจทุกข์แสนทุกข์ วิญญาณสัตว์ตัวนั้นบอกว่า มีชีวิตเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีความยากลำบากยิ่ง เพราะต้องอดทนอดอยาก ลำบากมากกว่าการเป็นมนุษย์ ไหนจะต้องได้รับอันตรายจากสัตว์ด้วยกันเอง ดำเนินชีวิตอยู่อย่างขาดแคลนน่าสงสาร ยังถูกดูหมิ่นเหยียดหยามนานับประการ ด้วยเหตุนี้จึงต้องหาทางไปเกิดเป็นมนุษย์ในภพภูมิเบื้องหน้า คุณย่าชีแก้วเสียงล้ำ ภาวนาในนิมิต เห็นหมูป่าที่ถูกฆ่า มาขออานิสงส์ในทำนองเดียวกันกับสัตว์เลี้ยงที่กล่าวมาแล้ว มันเกรงว่าจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกในภพชาติต่อไป เพราะเบื่อหน่ายที่จะต้องใช้ชีวิตที่ถูกเหี้ยมโหดทารุณกรรม จนสุดแสนจะทรมาน ไม่อาจแสวงหาความสงบสุขร่มเย็นได้ จึงมาปรากฏในนิมิต ภาวนาขอให้ท่านเมตตาแผ่ส่วนกุศลและบารมีช่วยเขา ให้พ้นจากวิสัยของสัตว์ ขอไปเกิดเป็นมนุษย์ กรณีเหตุการณ์ที่กล่าวมาแล้วนั้น คุณย่าชีแก้วเสียงล้ำ ได้พิจารณาเห็นว่า วิญญาณสัตว์เหล่านั้นยังพอมีโอกาสจะเสริมเติมบุญวาสนาบารมีได้ ท่านเมตตาสงสารภาวะชีวิตของเขาเป็นที่สุด จึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน แผ่กุศลผลบุญที่ท่านได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ เป็นพลังเกื้อกูลสนับสนุน ให้สัตว์เหล่านั้นได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ได้ สมปรารถนา พลังเมตตาบารมี ปรากฏผลให้วิญญาณสัตว์ทั้งสอง มีจิตใจเบิกบาน มีความสุข อารมณ์ผ่องใส ได้ลาจากไปด้วยความสมหวัง ต่อมาคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ก็รู้ชัด มีประจักษ์พยานว่าเป็นความจริงดังนิมิต เพราะตอนเช้ามีคนเอาเนื้อของสัตว์ทั้งสองมาถวายจังหันเช้า